สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Weekly C three สัปดาห์นี้ C Landing มาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำเทคโนโลยีจาก CES สองพันสิบสาม มาเรียงร้อยและนำมาฝากกัน ตอนนี้มีชื่อตอนว่าบักอึด ไอที ค่ะ หลังจากที่ได้กลับมานั่งดูสคริปต์ต่างๆ รวมถึง footage ที่ C ถ่ายทำมานะคะ ก็ได้เล็งเห็นว่ามีอุปกรณ์เสริม iPhone แล้วก็ iPad หลายตัวทีเดียวที่พยายามเสริมความแกร่ง ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นบักอึดไปดูตัวแรกก่อนเลยค่ะ ตัวแรกนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นเคสเปรียบเสมือนกระดอง iPhone หรือ iPad งานนี้เขานำเสนอให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานี่ต้องทึ่ง เพราะเล่นทดสอบเทคโนโลยีในการดูดซับแรงกระแทก ด้วยการเอาเคสของเขาเนี่ยนะคะ มาห่อกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แล้วสาธิตด้วยการปล่อยลูกโบลิ่งจริงๆ ความสูงประมาณ สาม ฟุตค่ะ ปล่อยลงมาทับอย่างจัง ผลปรากฏว่าเคสฟองน้ำทั่วไปทับช็อกโกแลตแบนแต่แต่ส่วนเคสกระดองชนิดพิเศษนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ น่าทึ่งมาก ต่อมานะคะ เป็นบักอึดอีกประเภทหนึ่งคือการแข่งขันของฟิล์มกันรอยหน้าจอมือถือ ปีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กันรอย งานนี้เล่นโชว์กันกระแทกด้วยการปล่อยค้อนทุบ iPhone อย่างจังค่ะ แถมไม่ได้ทุบครั้งเดียวด้วย ทุบเป็นขนมตุ๊บตับให้ดูแบบนี้เลย เพื่อโชว์ว่าติดฟิล์มยี่ห้อนี้แล้วกันกระแทกได้เป็นอย่างดี น่าทึ่งจริงๆ สุดท้ายอยู่กับบักอึดประเภทฟิล์มกันกระแทกเจ้านี้เล่นท้าเอาปืน อัดลมแรงสูง ยิงใส่กระจกสองแผ่นเทียบกันให้ดูเลยค่ะว่าที่ติดฟิล์มชนิดพิเศษและไม่ติดฟิล์มต่างกันยังไงบ้าง ท้ากันแบบนี้ต้องยืนดูความแน่ เผื่อว่าถ้าไม่แตกก็น่าจะเรียกฟิล์มนี้ได้ว่าฟิล์มกันกระสุน แต่บังเอิญนะคะ นัดแรกยิงกระจกเปล่าไปผลคือกระจกนี้ก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆส่วนนัดที่สองค่ะ ยิงกระจกบานที่ติดฟิล์ม ผลก็คือกระจกแตกค่ะแต่เอาเป็นว่าไม่กระเด็นออกเป็นเสี่ยงๆแต่อย่างไรก็แล้วแต่กระจกก็ยังแตกอยู่ดี สร้างความผิดหวังให้กับผู้ยิง แล้วก็สร้างความงงให้กับคนดูว่าอ้าวสรุปผิดที่ใครยิงดีเกินไปหรือว่าผิดพลาดทางเทคนิค เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วก็ควรจะกระจกไม่แตกถึงจะบอกว่าฟิล์มนี้มันดีใช่ไหมล่ะคะ เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าแม้อุปกรณ์เสริมจะมีความทนทาน แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์ไอทีของเรามากขนาดไหน แต่สิ่งสำคัญแล้วเนี่ยนะคะ ไปหวังพึ่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าแค่คุณดูแลอุปกรณ์ไอทีของคุณและใช้งานให้ดีให้เหมาะสม อุปกรณ์เหล่านี้อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นเลยก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ